สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการโน้ตบุ๊กใหม่วันละตัวนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้ว อี พี นี้นะครับก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอไว้นะครับไม่ได้เป็นการไลฟ์สด เพราะว่าพอดีเดี๋ยวคืนนี้มีคือ The Batman ขออนุญาตไม่ไลฟ์สดเนาะขอบันทึกไว้ก่อนละกันนะสำหรับนะครับ วิดีโอตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำแล้วก็พูดถึงตัว Acer Aspire 7 เอ เจ็ดหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กช่วงราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ที่เน้นเรื่องของการทำงานนะครับ เรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์นะครับ หรือว่างานพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ดีมากๆเลยหนึ่งรุ่น และนะครับ มันก็ยังรองรับการเล่นเกม ได้ดีอีกด้วย เพราะว่ามันมีการ์ดจอแยก เกมมิ่ง
ตั้งหากนะครับ ไม่ใช้การ์ดจอ on chip บน ซี พี ยู หรือว่าใช้การ์ดจอแบบการ์ดจอแยกที่มันเป็นตระกูลแบบ ใช้งานพื้นฐานนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ดจอเกมมิ่งตัวเริ่มต้นเลยนะครับ มาบอกถึงตัวสเปคกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต share screen ให้ดูกัน โอเค ปึ๊บนะครับ อ่า โอเคครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าสเปคจากทางเว็บไซต์ Notebook Spec นะครับ ก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ ส่วนตัวแล้วเนี่ยแนะนำให้เพื่อนซื้อไปแล้วหลายคน แล้วก็ซื้อจริงๆกันไปแล้วก็หลายคนนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว สเปค ต่อราคานะครับ ต่อความแรงต่อดีไซน์การแบบนะครับ แล้วก็เรื่องของการรับประกันเนี่ยก็เป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วย ซึ่งต้องบอกว่าให้เยอะจริงๆสำหรับช่วงราคานี้ แต่ก็ต้องบอกกันอีกนิดนึงนะครับว่าโน้ตบุ๊กรุ่นเนี้ยสเปคเนี่ยเขาก็มีการจำหน่ายเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าราคามันขึ้นนะ จริงๆแล้วโน้ตบุ๊กรุ่นเนี้ยที่เป็นสเปค AMD Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตรนะครับ หก core สิบสอง thread นะครับ ความเร็วเนี่ย สองจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดศูนย์ นะครับ การ์ดจอแยกเป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ จี ดี อาร์ หก ขออภัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอเกมมิ่งตัวเริ่มต้นที่เล่นเกมออนไลน์เนี่ยได้แน่นอนนะครับ ชัวร์ๆบนความละเอียดที่เป็น Full เอช ดี ได้แรม แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยเป็น ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ นะครับ เอ็ม พอยต์ ทู หน้าจอ สิบห้าจุดนิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส แล้วก็มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส เกรดกลางๆนะครับ ก็ถือว่าสีสันค่อนข้างดีแล้วล่ะนะ อาจจะไม่ได้ขอบเขตสีที่มันแบบ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่าในช่วงราคานี้ถือว่าดีแล้ว ได้ โอ เอส นะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด Home ทันทีเลยนะครับ ก็ถือว่าตามมาตรฐานของ เรียกว่า โน้ตบุ๊กนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะได้ โอ เอส มาเป็น Windows สิบเอ็ด Home ทันทีนะครับ กับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม สองจุดหนึ่งห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ เมื่อเทียบกับในส่วนของตัวสเปคที่มันแบบ หรือว่ารุ่นอื่นที่ใกล้เคียงกัน ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าแฮปปี้มากๆเลย มี Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type A Type C ก็มีนะครับ เออ ประเด็นคือราคาเนี่ยราคาดีนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับราคากลาง แต่บางร้านเนี่ยก็อาจจะขายถูกกว่า สองหมื่นห้าพัน ก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนซื้อสเปคนี้ไปแหละ แต่ตอนนั้นเนี่ยราคามันถูกกว่านี้นะครับ จากการที่เรื่องของ ต้นทุนที่มันสูงขึ้นละกันนะครับ แต่ว่าถามว่าราคา สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ ก็ยังเป็นรุ่นที่น่าซื้ออยู่นะครับ อีกสเปคหนึ่งไม่ต่างอะไรกันมากมาย จะได้เป็นตัว Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู นะครับ ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ตัวแรงที่แรงกว่า Ryzen ห้า นะครับ ก็แล้วก็เป็นรหัส U เหมือนกัน ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรหัส U ที่แรงเทียบเท่ากับรหัส H เลยนะ จากการที่ได้ทดสอบมาแล้วจริงๆนะครับ ส่วนการ์ดจอแยกก็เบอร์เดียวกัน จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ แรม แปด กิก นะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง เหมือนกันหมดเลย สเปคทุกอย่าง ต่างกันเนี่ยจากสเปคราคากลางนะ สองหมื่นห้าพัน เป็น Ryzen ห้า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ยเป็น Ryzen เจ็ด ส่วนตัวนะครับก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนเลย ถ้าอยากจะซื้อเผื่อหน่อยจะซื้อเป็น Ryzen เจ็ด ก็ได้ แต่ส่วนตัวนะ เอาส่วนตัวนะ คงจะซื้อเป็น Ryzen ห้า ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ เพิ่มแรมจาก แปด กิก เนี่ยเป็น สิบหก กิก เผื่องบไว้ตรงนี้จะดีกว่า แต่ถามว่า ถ้าผมอยากซื้อ Ryzen เจ็ด เนี่ยงบผมถึงก็ซื้อได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเด่นกว่าเรื่องของตัวตัว core ตัว thread นะครับ เพราะได้ แปด core สิบหก thread นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ก็คือจากสเปคจริงๆของตัว ซี พี ยู เนี่ย Ryzen เจ็ด ยังไงมันก็แรงกว่า Ryzen ห้า อยู่แล้ว ถามว่าแรงกว่าเท่าไหร่ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหม ก็อาจจะเยอะกรณีที่เราเนี่ยเค้นมัน แต่ถ้าเราใช้งานพื้นฐานนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตทำงานเอกสารนะครับ หรือว่างานดูเว็บไซต์ทั่วไป หรือว่าเล่นเกมที่มันไม่ซับซ้อนมากนะครับ อย่างพวกเกมออนไลน์เนี่ย Dota ทู พับ จี อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ Ryzen ห้า ก็ถือว่าพอแล้ว ไป เพิ่มแรมเป็น แปด กิก น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ แล้วก็บอกถึงจุดเด่นก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ที่ชอบเลยก็คือ เรื่องของดีไซน์งานประกอบเนี่ยเขาทำมาได้ดูดีดูแพงนะครับ เป็นสีดำด้าน Charcoal Black ก็ส่วนตัวถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่หน้าตาดีอ่ะนะครับ ดูดีเกินกว่าราคา เป็นพลาสติกนะครับ ทั้งตัวเครื่องเลย แต่ว่า เขาดีไซน์มา ใกล้เคียงเป็นโลหะนะ แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา ในส่วนการเรียกว่าสเปคต่อราคาคุ้มค่านะครับ ย้ำทีหนึ่ง แล้วก็ได้เป็น Ryzen ห้าพัน Series รหัส U แล้วก็การ์ดจอที่เป็น gaming ตัวเริ่มต้น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ได้แรม แปด กิก หนึ่งแถว รองรับการอัปเกรดทันทีเลยอีกแถวนะครับ ก็คือซื้อแรมเพิ่มได้เลย ราคาก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทตอนนี้นะครับ แล้วก็ มี เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู มาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวด้วยกัน ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานแล้ว นะครับ อ่า แล้วก็ ในส่วนของตัวเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้ว กับโน้ตบุ๊กช่วงราคานี้ได้เป็น คือ สิบห้าจุดหก นิ้วเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ เป็น Full เอช ดี อันนี้ก็มาตรฐานนะครับ แล้วก็ได้จอ อ่า และเป็น ไอ พี เอส อาจจะเป็นเกรดกลางๆ แต่ว่าเรื่องของสีสันมุมมองเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วในการใช้งานทั่วไปหรือว่าในการเล่นเกม แต่ที่ชอบคือได้ refresh rate นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เออ อันนี้ดี เรียกว่าทำงานก็ลื่นและเล่น Facebook ยังลื่นเลย ยังไงก็สบายตามากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปที่เป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ข้อดีนะครับ มีพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับ ยู เอส บี Type A Type C เอช ดี เอ็ม ไอ LAN อ่า มี Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ นะครับ มี Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง คีย์บอร์ด มี backlight ด้วย ก็คือมีไฟคีย์บอร์ดสีขาว ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็จากการเคยทดสอบมานะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ สิบ ชั่วโมงเลย ในการใช้งานทั่วไปอาจจะดูวิดีโอผ่าน YouTube หรือว่าใช้งานเอกสาร แล้วก็ลดแสงลดเสียงลงมานะ ใช้ได้ได้ยาวนานประมาณแบบ สิบ ชั่วโมงอ่ะ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคานี้ที่แบตทนเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เปิดหน้าอื่นให้ดูดีกว่า ในส่วนของตัวรายละเอียดอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่รองรับการทำงานที่หลากหลายและการทำงานมืออาชีพก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของสีสันมากนักนะครับ และก็อีกที่ชอบอีกอย่างก็คือ การรับประกันนะครับ ก็คือเป็นแบบ สาม ปี on site service ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วย ก็ถือว่าให้เยอะนะ ให้เยอะมากกว่าโน้ตบุ๊กในช่วงราคาที่ใกล้ๆกัน นี่คือหน้าตาแล้วก็เว็บไซต์หลักของ Acer Aspire เจ็ด เขานะครับ ก็ขอบหน้าจอบางนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มันดูพื้นฐานหน่อย ต้องบอกแบบนี้ แต่ว่ามันตอบโจทย์กับช่วงราคานี้ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก สองหมื่นห้าพัน ด้วยกันนะตอนนี้นะ ส่วนตัวนะ ตัวนี้น่าซื้อสุด เออ มัน overall โดยรวมอะสำคัญคือมันเล่นทำงานดีอันนี้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ได้การ์ดจอที่เป็นแบบ gaming ด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือหน้าเว็บไซต์ของทาง Acer เขาเป็น store dot acer dot com นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่เว็บไซต์ Acer Store ก็ได้ store dot acer นะครับ เพราะว่าเว็บนี้เขาจะรวบรวมสินค้าของ Acer ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ มอนิเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที อื่นๆ เครื่องฟอกอากาศ หูฟัง มากมายในนี้นะครับ มีโอกาสก็จะมารีวิวตัวเว็บไซต์ให้ฟังให้ดูกันดีกว่า ดูไว้พร้อมๆกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็น่าสนใจนะ ก็นี่คือแบบแยกออกมาของเขาเป็นราคากลางของเขานะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือมี Fingerprint ด้วยนะ มี Fingerprint ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างอ่าเรียกว่าครบเครื่อง ตัว Fingerprint เนี่ยจะอยู่ที่ Touchpad เมื่อกี้ลืมพูดไปเพราะว่าตัวตัว Touchpad บางรูปมันไม่มี Fingerprint นะครับ อย่างรูปนี้มันไม่มีไง แต่จริงๆมันมีอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ ของตัว Touchpad มี Fingerprint ด้วย เออเพื่อนๆมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว Acer Aspire ก็ Aspire เจ็ด นะครับ เอ เจ็ดหนึ่งห้า ตัวนี้ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะ หรือว่าถ้าใครใช้อยู่แล้วเนี่ย ก็มาช่วยเราเนี่ยรีวิว หรือว่าพูดถึงประสบการณ์ใช้งานจริงได้นะครับว่า เอ๊ะ ตอนนั้นผมซื้อมาราคามันคุ้มกว่านี้ หรือเปล่า แต่ถ้าอันเนี้ย ณ ปัจจุบันนี้ไง ด้วยตัวแปรในตอนเนี้ย เผื่อว่าถ้าใครเนี่ยมีแนวทางว่าอยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง เอามาทำงานเป็นหลักแหละอะทำงาน เป็นนักเรียนก็ได้นักศึกษาก็ได้นะครับหรือว่าพนักงานพนักงานออฟฟิศก็ได้ ก็อยากได้โน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งมาทำงานนะครับ เอกสารเอกสารงานผ่านเว็บไซต์ผ่านคลาวด์นะครับ ตัดต่อวิดีโอก็ยังพอได้นะเอาตรงๆนะ เพราะว่า ซี พี ยู เบอร์แรงแล้วก็มีการ์ดจอแยกด้วยนะครับ แต่ว่าพอทำงานเสร็จก็อยากเล่นเกมไงอ่ะสักหน่อยแบบว่าอะไรเงี้ยเพื่อนชวนโดดร่มหน่อยตีดอทปาร่าอะไรเงี้ยเอ้ยมันเล่นได้นะครับหรือว่าเกมออฟไลน์ก็เล่นได้แต่อาจจะปรับ กราฟิกในเกมเนี่ยให้มันแบบ low หน่อยต้องบอกตามตรงว่าอาจจะต้อง low หรือว่า medium ในบางเกมถ้าเป็นเกมใหม่ๆนะครับที่ก็ต้องปรับ low แต่ถ้าเป็นแบบอ่า พับ จี นะครับ คิดว่าปรับปรับ medium กำลังพอดี frame rate กำลังลื่นพอดีนะครับหรือว่าถ้าเป็น Dota ทูเนี่ยปรับสุดเลยก็ได้ Valorant เล่นได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเกมอื่นๆที่เป็นเกมออนไลน์เนี่ยบน ที่มันไม่กินสเปคมาก แอล โอ แอล นะครับเล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับปรับปรับสุดก็ยังเล่นได้ลื่นเลยนะ เรียกว่า จอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนี่ยก็ได้ใช้งานเต็มที่แน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า จอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีเฉพาะสำหรับการเล่นเกมเท่านั้นแต่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนี่ยมันดี กระทั่งการที่เรา scroll หน้าเว็บไซต์นะครับหน้า Facebook scroll หน้าเอกสารเนี่ยมันจะมีความลื่นแล้วก็สบายตามากกว่าหน้าจอหกสิบเฮิร์ตซ์ที่มันดูอาจจะ หน่วงๆหรือว่ากระตุกหน่อยแต่ถ้าเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะลื่นแบบ รู้สึกได้เลยนะครับในส่วนนี้โอเคยังไงก็สามารถนะครับมาดูที่เว็บไซต์ Notebook Spec ก็ได้ search มานะครับ Acer Aspire เจ็ด ยังไงยังไงก็เจอนะครับแต่อาจจะเจอหลายรุ่นหน่อยเพราะว่ามันมีหลาย path แต่หลักๆในตอนนี้จะมีอยู่สองสเปคก็คือ Ryzen ห้า ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับกับ Ryzen เจ็ด ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สาม ปี ออนไซต์เหมือนกันต่างกันแค่เบอร์ ซี พี ยู เท่านั้น ยังไงเผื่องบอีก หนึ่งพัน บาทละกันในการที่จะ อัปเกรด แรม นะครับเพิ่ม จากแปดกิกเพิ่มอีกหนึ่งแถวเป็นแปดกิกด้วยกัน ที่เหลือก็ใช้งานยาวๆแล้วครับตัวนี้คิดว่าใช้งานได้อีกหลายปีเลยถ้าเราใช้งานที่มันเหมือนเดิมหรือว่าไม่ซับซ้อนมากนะครับ ปิดท้ายนะครับจะบอกว่า ก็เป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่ เหมาะสมในช่วงเวลานี้สำหรับการเลือกซื้อกับงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน และนะครับเรื่องของ ข้อดีแบตเตอรี่เนี่ยคือทน ระบบระบายความร้อนก็ดีนะครับ heat pipe สองเส้นแล้วก็พัดลมสองตัว ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอกับสเปคประมาณนี้แล้วนะครับมีเรื่องของการปรับโหมดการใช้งานได้นะครับผ่านฟังก์ชัน N บวกกับปุ่ม F นะครับ Silent Normal นะครับหรือว่า Performance นะครับปรับได้ง่ายด้วยนะครับว่าเราจะปรับใช้งานทั่วไปก็เป็น Normal ก็ได้ เน้นใช้งานประหยัดแบตเตอรี่หรือว่าต้องการความเงียบนะครับให้พัดลมหมุนเนี่ยก็เป็น Silent หรือว่าถ้าเล่นทำงานหนักๆหรือว่าเล่นเกมก็ปรับเป็น Performance Mode นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นลืมพูดถึงสุดท้ายแล้ว เอส เอส ดี ที่เคยรีวิวมานะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่นห้าพัน ก็จริง แต่ว่า เอส เอส ดี เนี่ยความเร็วสูงนะครับ ได้ความเร็วในการทดสอบจริงๆเนี่ย ความเร็วในการอ่านนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เออ ถือว่าเขาไม่กักนะ จัดเต็มมาเลย ยังไงเพื่อนๆคนไหนซื้อมาแล้วก็มาคอมเมนต์หรือว่ามาบอกเพิ่มเติมกันได้นะครับ สำหรับวิดีโอตัวนี้ที่เรามาแนะนำนะครับ Acer Aspire 7 เอ เจ็ดหนึ่งห้า โน้ตบุ๊กทำงานนะครับ บวกกับเล่นเกม ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่น่าซื้อที่สุดเลยนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบเจอใหม่วิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ